สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฎธิดา ฉัตรคำ วันนี้จะมาทำการทดลองน้ำระเบิดกันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นสีผสมอาหารนะคะ จะใช้เป็นแบบผงหรือว่าน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะจะใช้เป็นเม็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็ภาชนะที่ใส่นะคะ แล้วก็น้ำ แล้วก็น้ำมันค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปในภาชนะก่อนค่ะ ต่อมานะคะก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่า น้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยแยกเป็นชั้นกันนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าน้ำเปล่ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันค่ะ แล้วก็จะใส่สีผสมอาหารลงไป อันนี้ก็จะผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าสีนะคะก็จะลอยอยู่ด้านล่างค่ะ จะมีเป็นส่วนเล็กๆที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นผงฟูลงไปค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าผงฟูเนี่ยเมื่ออยู่ในน้ำนะคะ ก็จะเกิดการละลายตัวนะคะ แต่เมื่อมีน้ำมันมานะคะ ก็จะมากดทับนะคะ เลยทำให้ผงฟูเนี่ยอุ้มสีขึ้นมานะคะ และเมื่อสีมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะคะ ก็จะทำให้ตกลงมาอยู่ในน้ำเหมือนเดิมค่ะ